สวัสดีค่ะหมูทดลองค่ะ เอาพีชอะเอาพีชอะ
ไม่รู้ว่ามันมีอะไรออกมา แกะแกะแกะ
JiBBA จิบ
อาโกะรีวิวไปแล้ว
อืม
<laughs>
แกะไม่ออก
อุ้ย มันต้องอย่างนี้
นี่เหรอ Lift and unzip lift pull the bottom out
มาแล้วครับ มากินอีกคนนึงแล้วครับ
pull ว่าไงต่อ อ๋อ
นั่นไงไม่ใช่ทางหมูสับ
เอา
เม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียวเม็ด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดียวแล้วอะไรครับ อะไรอ่ะ กีวีป่ะ อ่ะน้องนี้ครับน้องนี้ด้วยครับน้องนี้อ่ะมามามา
Mm.
เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
It's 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 good.
รสอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว ไอ อือ
อะไรอ่ะเหมือนไข่เน่าเลยอ่ะ
ตึง
อร่อยอร่อย
แพร
ขอขอพีชอะขอพีชอะ
เนี่ยนะ ไอ้คุณแม่ครับคุณแม่ต้องกินด้วยครับ
มันองุ่นเลย
ขอพีชอะขอพีช
อร่อยอร่อย
อ่ะโอบาบาไอ้
พีชอะ
ไม่เอา เดี๋ยวพัง
ขอพีช
มันไม่มีต้องเดาเอา
แกะออกมาเทสิลูก
อาโกะไม่ได้ซื้อของแฮร์รี่พอตเตอร์อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แฮร์รี่พอตเตอร์มันมัน
เอนามีเอนามี
เป็นยังไงอ่ะ
มีไข่เน่ามีไส้เดือนมี
บินบูโซ
มีหรอ
ดินมีหญ้า
แอนนามารีวิวหน่อยดิ
ไม่เอาไม่ให้กินเอนาจะเก็บไว้
เก็บไว้ก็เน่าสิครับ
ไม่เป็นไร
อาโกะไม่เล่นเกมกับเพื่อนนะแล้วใครแพ้ก็ต้องกินอ่ะแล้วก็
อ่า
อืม
ต้องเดารสอะไร
น่ากินอย่างนั้นอ่ะแต่ไม่รู้ไม่
อืมบับเบิ้ลกัม
ไม่รู้จะ หาซื้อได้ที่ไหนหาซื้อได้ที่ไหนครับ
เอนาไปซื้อที่ญี่ปุ่น ที่แฮร์รี่พอตเตอร์
สั่งในเน็ตก็ได้มั้งคะ
ใช่สั่งในเน็ตได้
อ้าวเหรอ
ที่เซ็นทรัลก็มีปะที่แบบร้านขายขนมญี่ปุ่นอ่ะ
อ้าวเหรอ ร้านขายขนมญี่ปุ่น ซกมกอ่ะซกมก อันนี้ดิอย่างนี้ดิ
อ่า
ก็เอ็นนายอยากกินพีชไง
ซกมกกับซกมก
อยากกินพีชไง
ซกมก
ไหนพีช สี
เราเชอชอบเชอร์รี่
วัดได้หรอเอาจัง
สีไหนอะ
ไหนอ่ะ
นี่พีช
ありがとうね。
ไม่มี
จริงจัง
เอามาเลยเอาออกมาเอาออกมาให้หมดเลย
มันสกปรกเฮ้ย
ไหนอะพีช
ไม่มีอ่ะ
สีส้ม
ไม่นี่ปะ
น่าจะ
ไม่นี่มัน orange
นี่ orange
อืม แล้วงั้น
นี่ไงเห็นปะกินเลย ไม่น่าใช่ คืออะไรอ่ะคือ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 อะไรอ่ะคือคือคืออะไรเลอหรืออะไรครับ
ไม่ใช่เลย
ทำไมนี่มัน
กินบับเบิ้ลกัมอ่ะ
นี่สีอะไรอ่ะ
อืม
bubble gum
อร่อย
นี่อะไรอ่ะ ทอฟฟี่
โคล่า
ทอฟฟี่ครับทอฟฟี่โอ้โห bubble gum ออกมาจากปากเลยนะครับ
โคล่าโคล่า โคล่า
น่าจะเป็นทอฟฟี่นะครับไม่เคยกิน
โคล่าโค
เดี๋ยวลองกินดูนะครับ
โคล่า
เออว่ะโค้กว่ะ ทอฟฟี่ไม่เจอเลยอ่ะ นี่ไงทอฟฟี่
เฮ้ยอยากเอามั่งอ่ะ
นี่ป่ะ
เนี่ย
ชัวร์
อืม
ทอฟฟี่
อืมมันไม่ชอบ
เอ๊ะ
ไม่อร่อย
อืม อร่อยครับทอฟฟี่
ไม่อร่อย
ทำไมอันนี้เยอะจังอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ โอ้ blackberry
แบล็คเบอร์รี่ ตรงนี้ไม่กินอ่ะ
อืมอร่อย อืม
อะไรอ่ะ
แบล็คเบอร์รี่ไม่อร่อย เออ
อร่อย
อร่อยตรงไหน
อร่อย
นี่รสข้าวนี่รสข้าว
คอฟฟี่ ข้าวข้าว
ข้าวสวย วานิลา วานิลา
หมดแล้วให้กินแค่เนี้ย
อะไรอ่ะ กินดิ กินอีกก็ได้
กลับบ้านแล้ว
เขาจะกลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับ ถ้าไปวันไหนนะ ไป ไปอเมริกาแล้วนะครับ จะไปเรียนต่อ ไปพรุ่งนี้ครับ ก็ <laughs> ก็เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ทำไมต้องอย่างนี้ด้วยคืออะไร
Get up! Get up! Get up!
สถานีเราก็บอกว่าสวัสดีครับหมูทดลองครับ
ต้องถอดไว้ในนี้ปะ
ใช่ใช่
ไม่เอาอะ